รถที่ประหยัดน้ำมันสุดๆกับคุณสมบัติที่เหนือชั้น
ราคาแค่ 300,000 เท่านั้นกับ Toyota Yaris ปี 2018
พบกับ
คู่ซีซูโม
คู่ซีซู โม่
วันนี้พี่พรกลับมาละ
กลับมาแล้วค่ะ
พักก่อน รอบที่แล้วหายไปเอาพี่ตั้มมาหนีไปแล้ว
หนี <laughs> หนีไปรีวิวพรีเมียม
สลับกันไปสลับกันมา
ใช่เรียกว่าเราแบบว่าตอนนี้รถเข้าเยอะไงก็ต้องแบบว่าช่วยๆกันเนาะ
ใช่ แบ่งกันรีวิว
เรียกว่าวันนี้เรา ยืนงงในดงยาริส
ฮะ โอ้โหเพียบเลยข้างหลังเราเขาเรียกว่าเพิ่มความขาวความขาวนี่ขายดีที่สุด
<laughs> ใช่ใช่ดงยาริสขาวเนาะเพราะว่า
ใช่ ใช่
เรียกว่าเรามีหลายคันวันนี้ก็เลยเอายาริสสีขาวมาให้ดูเป็นน้ำจิ้มว่าแบบเฮ้ยเรามีเยอะมากเลยแบบว่าทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าเนาะเราพามาให้ดูหลักๆเป็นคันนี้ก่อน
ใช่ ใช่ตัวนี้เป็นตัว model change นะฮะนะครับก็บอกเลยว่าโอ้โหรูปลักษณ์หน้าหลังซ้ายขวาเปลี่ยนหมดเลย ภายในก็ดูพรีเมียมขึ้น สปอร์ตขึ้น
คันนี้เป็นตัว 1.2E
เป็นตัวกลาง
ปี 2018 เนาะ
ใช่ปีใหม่มากๆเลยนะครับโอ้โห
พี่การ์ดพารีวิวหน่อยคันนี้มีได้อะไรบ้าง
ขอดูข้างนอกก่อนแล้วกันนะฮะไฟหน้าเป็นแบบ multi reflector นะครับแล้วได้กระจังหน้าพี่พรเป็นสีดำละฮะโอ้โหสลับกันแบบกันชนก็เป็นดำสลับขาว
เรียกว่าทำให้ดูสปอร์ตขึ้น
นะครับ ใช่ก่อนหน้านี้มันจะเป็นหน้าหนวด ตัวนี้เป็นความสปอร์ตขึ้นจะโอ้โหโค้งมนเยอะขึ้นแล้วก็ไอ้กันชนเนี่ยใหญ่มากนะครับแล้วไปด้านข้างที่ได้มาของตัว E ก็คือล้อแม็กขอบ16 นิ้วจากโรงงานครับพี่พร
โอเค
นี่แม็กเดิมโรงงานเลยนะ
แล้วก็ได้
หูช้าง
หูช้างไฟเลี้ยวหูช้างด้วยเพราะว่าเป็นตัว
ใช่มีไฟเลี้ยวด้วย
E แล้วเนาะ
ใช่แล้วก็ดูเนี่ยหน้าหลัง body แบบโค้งมนมากท้ายการชอบมากที่สุดเลยกับเจ้ายาริสนี้เพราะไฟท้ายเป็นแบบ LED แล้ว
โอเค
แล้ว
เรามาดูท้ายกันนิดนึงไหมว่ายาริสมันแบบว่ากว้างขวางขนาดไหนใครบอกว่าเป็น
ใช่
city car แต่ว่าขนของได้น้อยไม่เลยเนาะ
นี่เยอะมากนะแล้วเบาะ
คนเยอะ
ก็ยังปรับ 60-40 ได้อยู่
เรียกว่าถ้าสมมุติว่าใช้ขนคนแต่ว่าอยากขนของด้วยก็สามารถที่จะแบบปรับลงไปแบบ
ครับ ใช
แล้วแต่เลือกเลยอเนกประสงค์ด้วยเนาะ
่ ใช่ แล้วค่านิยมของยาริสบอกเลยว่าเป็นเครื่องอีโก้คาร์ที่ทั้งยาวทั้งกว้าง เขาบอกภายใน headroom เนี่ยสูงมากโปร่งมาก พี่พรพาไปดูหน่อยฮะ
มาดูข้างในกันดีกว่ามาข้างในเนาะก็คือจะเป็นโทนนะคะเป็นโทนดำเลยนะคะทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าเดินด้ายสีน้ำเงินทำให้แบบดูแบบสปอร์ตมากขึ้นนะการ์ดเนาะแล้วก็หลังคาตรงนี้เปลี่ยนและเป็นสีดำเนาะก็คือถ้าเป็นแบบว่าโฉมเก่ามันจะเป็นยังไงนะพี่การ์ด
อ๋อ สีเบจ จะเลอะง่าย
เลอะง่าย
นี่เขาได้สปอร์ตด้วยแล้วดูแลง่ายด้วย
โอเค แล้วก็คือพวงมาลัยเนี่ยคันนี้เป็นตัว E ได้เป็นตัว multifunction เรียบร้อยแล้วสามารถ
ครับ
control ตัว เสียงตัวอะไรอย่างเงี้ยเครื่องเสียงจากตัว จากพวงมาลัยได้เลยสามารถรับสายวางสายได้คุยโทรศัพท์ได้
อ่า เพิ่มบลูทูธมาแล้ว
ใช่แล้วก็คือตัว หน้าจอเนาะเป็นแบบดิจิตอลมาเรียบร้อยแล้วนะคะสามารถที่จะต่อ
ครับ
AUX กับบลูทูธได้ด้วยถ้าสมมติว่าแบบเอ้ยอยากจะฟังเพลงอยากจะแบบว่า
อืม อ่า
ต่อพวกเพลงอะไรที่เรา เก็บเมมมาอะไรเงี้ยเราก็สามารถต่อได้
ครับ
เลย
sync mobile ได้เลย
sync mobile ได้เลยนะคะตัวแอร์เขาก็เป็นแบบแอร์
อ่า
auto เรียบร้อยแล้วหน้าจอก็หน้าจอดิจิตอลมาด้วยนะคะแล้วก็ตามสไตล์
อืม ใช่
Yaris นะคะมีที่เก็บของอะไรอย่างเงี้ยมาให้เสร็จเรียบร้อย
นี่เก๊ เบลเลอร์เทอร์
โอเค ใช
อันนี้เก็บเหรียญได้
่ โอเคแล้วก็
แต่ชอบที่วางแก้วมากเลย หลุมกว้างมาก
สามารถที่จะแบบว่าใช้งานได้คล่องตัวนะคะคันนี้
ใช่ เดี๋ยวนี้เป็นสายเยติทุกคนต้องใส่โอ้โหใส่สบายเลย Yaris เนี่ย
แล้วก็เบาะหลังนะสำหรับคันนี้ใครว่าอีโคคาร์เนี่ยนั่งแล้วแบบว่าไม่สบายเนาะ
อ่า อืม
สบายไหมพี่การ์ด
ใหญ่มากฮะ
คนข้างกับคนนั่งคนข้างคนขับก็นั่งสบายคน
ใช่ อ่า
นั่งด้านหลังก็นั่งสบายนะคะ
และเอนได้ 180โอ้โห
เรียกว่าใช้งานได้ดีในราคาเบาๆคุ้มค่าเนาะ
ใช่ อ่า
เดี๋ยวเราไปสรุปราคากันกับดูอีก2คันนิดนึงดีกว่าเนาะ
อ่า พี่พรเดี๋ยวมาสรุปเจ้าตัวคันนี้ก่อนนะคะราคาแค่
อ่า
349,000 บาทกับ Yaris 1.2 E ปี 2018 ค่างวดแค่ 6,000 เท่านั้น
6,000เรียกว่าแบบคุ้มค่ามากๆเลยแต่ถ้าสมมติว่าใครนะคะที่อยากจะหาราคาที่เบาลงมาหน่อยจริงๆเราก็มีอีกหลายตัวให้เลือกเนาะอย่างเช่นตัวนี้
ใช่ อ่า ใช่ อ่า
ถ้าตัวนี้ก็จะเป็นตัว J เนาะ
อ่าก็โฉมเดียวกันใช่ปีเดียวกัน
ปีเดียวกัน ใช่ปีเดียวกันโฉมเดียวกันเลยราคาก็จะถูกลงมาประมาณ 30,000
อ่า
เหลือแค่ 319,000 บาท
ค่างวดเบาไปอีกอ่า
5,000 กว่าๆ
ใช่
เนาะก็ตัวนี้ถ้าสมมติว่าเลือกเป็นตัว J เนี่ยก็อาจจะพวงมาลัยเนี่ยอาจจะไม่ multi อะไรเงี้ย
ใช่
option อาจจะน้อยลงนิดหน่อยเนาะ
แต่ body ข้างนอกก็คล้ายกันหมด
คล้ายกันหมดหน้าตาก็ใกล้เคียงกันแต่ถ้าใครอยากได้ผ่อนถูกกว่านั้นอีกผ่อนถูกลงมาเหลือแค่ประมาณสัก
ใช่
4,000 กว่าๆมีเบากว่านี้อีกเราก็จะมีตัวหน้าหนวด
มีเบากว่านี้อีก หน้าหนวด Yaris หน้าหนวด
ก็จะเป็นปี 15 เนาะ
15ครับ
เป็นปี 15 ราคาก็อยู่แค่ 200,000 กว่าๆเท่านั้นนะคะผ่อนเบาๆอยู่แค่4,000
ใช่
กว่าๆ 5,000 เท่านั้นมีให้เลือกเยอะขนาดนี้ต้อ่งมาหาเราแล้วที่
ใช่ ใช ใช่ Sumo Car ครับตั้งอยู่ที่อ่อนนุช80ครับผม
เพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครสนใจไม่ว่าจะเป็นคันไหนไม่ว่าจะเป็นโฉมไหน
ครับ
ค่างวดเท่าไหร่อยากได้สเปคไหน
อ่า อ่า
งบประมาณเท่าไหร่บอกเราได้เลยเนาะ
ทักน้องมาได้เลยฮะมีแอดมินดูแล24ชั่วโมงเลยครับ
หรือว่าถ้าใครที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเข้ามาดู
อ่าก็ขอคลิปวิดีโอขอรูปน้องได้นะฮะเรารับประกันโครงสร้างทุกคันนะครับ
เรียกว่าไม่มีชนหนักแน่นอนเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ถ้าใครที่สนใจนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทัก inbox เรามาได้เลยนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ
กดไลค์ใช่กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกับช่องทางของเราแล้วก็อย่างเดิมนะพี่พร ใครอยากดูรถอะไรนะคอมเมนต์นะตอนนี้รถทยอยเข้ามาหลายรุ่นเลย
ใช่เยอะมากๆแล้วนะคะ
ใช่
ถ้าใครอยากได้รุ่นไหนทักน้องเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่
เรายินดีตอบ 24 ชั่วโมงเลย
ใช่ครับเนาะโอเควันนี้ลาไปก่อนครับกับคู่ซี
ซูโม่
ซูโม่